เสียงภาคภาษาไทยโดย แคสเกมตึงๆ ใครไม่ชอบไม่ต้องกดติดตามนะครับ เพราะนี่เป็นชื่อช่องอีอีณร้านเฟดดี้ฟาสแบร์พิซซาเลีย
เฮ้บอนนี่ นายลองกดมันดูไหม ฉันก็ไม่รู้ฉันจะถามนายทำไม นายพูดไม่ได้นี่หว่า ฉันลืมนะโทษทีเพื่อนรัก ลองกดมันดูเซ่
Just type the correct answer into the empty box. Press the Enter key on your keyboard when you think you have the right answer.
บอนนี่นายรู้ไหมมันพูดว่าอะไรฉันฟัง ภาษาอังกฤษไม่ออกนะ โทษทีอะครับฮิฮิเอ้านายไม่ถามฉันเลยละตอบไปเลย เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะนั่นน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว เฮ้ยอะไรน่ะนั่นนี่ทำไมคอมมันพัง เฮ้ยยังมันตัวอะไรน่ะ Skibidi Toilet แล้ว
Hello my friend my name is Mully
โทษทีนะพูด ภาษาไทยได้ไหมฉันฟังภาษาอังกฤษ
Give me something great.
ว่าโง่จัดแค่นี้ไม่ฟังภาษาอังกฤษไม่ออกอื้อปัญญาอ่อนเอ๊ะไอไก่ย่าง
นี่แกว่าใครเป็นไก่ย่างฮะ
ว่าเองไงไอไก่ทอดอู้ไก่ทอดอร่อยจังเลย
บอกฟี่นายดูวันพีซตอนมายังแม่งโคตรมันเลยอะลูฟี่มันเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้าโอ้
ลูฟี่เปลี่ยนเป็นเกียร์ห้านั่นศพใครนะชิก้าเปลี่ยนเป็นเกียร์ห้าไหม
Hello my friend my name is Fully แน่จริงก็มาดิไอหมีย่างกับหมาย่างโอ้ยเจ็บด้วย
เล่นแม่งเลยเปล่าเฟดดี้ เฮ้ยแกนะท้าใครไม่ต้อง ขาไฟสันจีเว้ยอย่างแท้คำนั้นนานย่าอีกจะโมช้า
แก เจ็บบวมด้วย
นั่นใครอีกวะนั่นนะ
เฮ้สวัสดีคุณหมาป่าอยากมาเล่นกระโดดยางกับฉันไหม
โทษทีน้องพี่เล่นกระโดดยางไม่เป็นแต่พี่เล่นฆ่าน้องเป็นนะครับ
ฉันว่าพี่ไว้นะไปเลยคือโต
ว่าจะน้ำมันอะไรนะ เอออะไรเนี่ยฉันเจ็บคอไม่ไหวแล้ว
อัพวเด้ วเด้ปูตู
โว้
โตตับตูดาวมอ
บอกเซ่แกไม่ดูวันพีซแบบโฆษณากับฉันเลยแกตายสักก็เฮิร์ตนั่นใครนะชูนิ้วชี้คิดว่า ห้องปกครองใจโดสมามาดังเยอะ มาดังจิตอะไรวะเบียววะปะยาอ่อนเบียว
อ้าวเฟเด้นายโดนข้อปกครองเหมือนกับฉันกันเหรอ
มันก็แง่ละสิฉันก็ต้องห้องปกครองว่าแต่ที่นี่มันที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย
คือคืออันนี้คือ
คุณต้องทำโจทย์ชนิดให้ผ่านนะคุณทำไม่ผ่านคุณจะตาย
ตายจริงว่าหาฟู ผมเป็นคนใหม่นะหาฟู หัวคูหน้าแดกนะหาฟูมันแดก น้องสวยจุดเสีย
ก็จบไปแล้วครับสำหรับใครที่ดูจนจบก็ต้องขอบคุณครับ
I can't believe it. You're incredible.